God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine.
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนและแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรกทุกท่าน
God is good
ดิฉันอรพรรณ อ่วมแจงค่ะชื่อเล่นชื่อติ๊กค่ะ รู้จักกับพระเจ้ามาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
all the time.
รู้จักกับพระเจ้าผ่านทางเพื่อนที่เป็นคริสเตียนค่ะ ตอนนั้นเพื่อนได้เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟังและหนุนใจให้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดู ตอนนั้นติ๊กก็เลยลองอธิษฐานและพิสูจน์เรื่องราวพระเจ้าค่ะสำหรับพระพรที่ทำให้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่กับเรานะคะก็คือ พระพรในเรื่องของการศึกษาค่ะสมัยเด็กๆติ๊กมีความใฝ่ฝันว่าอยากที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศและใช้ชีวิตคนเดียวที่ต่างประเทศค่ะ ตอนนั้นเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็เลยลองอธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องของความใฝ่ฝันนั้นก็เห็นพระเจ้า อวยพรอย่างมากมายในเรื่องการศึกษาค่ะ คือสำหรับในช่วงที่ติ๊กเตรียมตัวสอบทุนนี้นะคะพระเจ้าก็น่ารักมากค่ะพระเจ้าได้ส่งรุ่นพี่ที่ติ๊กไม่รู้จักมาก่อนและรุ่นพี่คนนี้ก็เคยสอบทุนนี้รุ่นพี่คนนี้ใจดีมากก็คือบอกข้อสอบและแนวแนวของข้อสอบให้กับติ๊กผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ และนอกจากนี้พระเจ้าก็ยังอวยพรในเรื่องของการสมัครสอบซึ่งในการสมัครสอบในแต่ละครั้งนั้น จะไม่มีการผ่อนผันการส่งเอกสารหรือว่าการ และยืดระยะเวลาในการสมัครค่ะแต่ในกรณีนี้พระเจ้าอวยพรอย่างมากก็คือถึงแม้เอกสารของติ๊กจะไม่ครบแต่ก็เห็นเจ้าหน้าที่นั้นยืดระยะเวลาในการสมัครค่ะและพระเจ้าก็ยังอวยพรยิ่งกว่านั้นระหว่างที่ ติ๊กเตรียมตัวสอบนั้นติ๊กก็เตรียมตัวสอบอย่างเต็มที่พอถึงวันสอบติ๊กก็ต้องตกใจและอัศจรรย์ใจเมื่อผู้สอบในปีที่ติ๊กสอบนะคะลดลงเหลือกว่าครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วค่ะ ในการสอบนะคะติ๊กก็ทำข้อสอบอย่างเต็มที่แล้วก็หลังจากที่สอบเสร็จก็รู้สึกว่าตัวเองทำข้อสอบไม่ได้ค่ะแต่ก็ไว้วางใจพระเจ้าอย่างถึงที่สุดและกลับมาอธิษฐานกับพี่น้องที่โบสถ์และอธิษฐานเป็นการส่วนตัวค่ะและเมื่อวันประกาศผลสอบมาถึงขอบคุณพระเจ้าค่ะติ๊กสอบติดทุนค่ะ ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ใจค่ะและยิ่งกว่านั้นทุนนี้ที่ติ๊กได้นี้ค่ะปกติจะเป็นทุนที่ต้องใช้ทุนก็คือต้องกลับมาทำงานที่ กระทรวงแรงงานค่ะแต่พระเจ้าอวยพรยิ่งกว่ายิ่งกว่าคำอธิษฐานของติ๊กก็คือเป็นทุนให้เปล่าค่ะสำหรับชีวิตในญี่ปุ่นนะคะติ๊กก็เรียนในมหาลัยสี่ปีอย่างเต็มที่และร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องที่โบสถ์ Hope of Tokyo ค่ะพระเจ้าในระหว่างช่วงการเรียนนะคะติ๊กมีปัญหาทางด้านภาษาอย่างมากค่ะเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมในญี่ปุ่นนะคะแต่พระเจ้าก็น่ารักมากค่ะพระเจ้าได้ส่งเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะคะที่จะมาคอยดูแลในเรื่องของมารยาทในในการ ส่งงานอาจารย์ หรือว่าการเขียนวิทยานิพนธ์หรือการเขียนโปรเจกต์ส่งอาจารย์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ และนอกจากนี้พระเจ้ายังอวยพรก็คือ ใน สี่ ปีนั้นติ๊กสามารถเรียนและจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนี่คือทรานสคริปต์ ฉบับภาษาอังกฤษนะคะ มีเกรด A B C ตามลำดับค่ะ ส่วนต่อไปคือทรานสคริปต์ ฉบับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ พระเจ้าก็อวยพรในเรื่องของผลการเรียนเป็นอย่างมาก ก็คือเกรดเฉลี่ยของติ๊กก็เป็น สามจุดห้าแปด ค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับในไทยแล้วได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีผลในการสมัครงาน หรือว่าการเรียนต่อ หรือการสอบชิงทุนต่อไปค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรในวันนี้เป็นครั้งแรก ติ๊กอยากที่จะเชิญชวน ทุกท่านให้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่าน และพระเจ้าจะทรงอวยพร ให้เหมือนกับที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า สิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยิน สิ่งที่มนุษย์คาดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ติ๊กอยากที่จะหนุนใจทุกคนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการเรียน หน้าที่การงาน ครอบครัว หรือเศรษฐกิจนะคะ ให้อธิษฐานกับพระเจ้าและเชื่อและไว้วางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
And his mercy, they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, his light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, he is. Though I may not understand all the plans you have for me, my life is in your hands, and through the eyes of faith, I can clearly see that God is good.